ยังไม่เปิดอุโมงค์ผาเสด็จหินลับ รอกรมควบคุมมลพิษรีเช็คคุณภาพฝุ่นควัน อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับช่อง Kowitchanel สี่สิบเจ็ด นะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ช่อง Kowitchanel จะนำข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถไฟหรือการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ เกี่ยวกับอุโมงค์ผาเสด็จที่มีการเปิดเดินขบวนรถไปแล้วเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ แต่ก็มีฝุ่นละอองฝุ่นควันที่อยู่ในอุโมงค์นะครับทำให้ผู้โดยสารประเทศไทยและต่างชาตินะครับ เกิดมีฝุ่นติดจมูกติดหน้าติดตานะครับท่านผู้ชม ก็เลยมีการทำความสะอาดรีเช็คควบคุมมลพิษใหม่นะครับท่านผู้ชม ก่อนไปรับชมคลิปฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel สี่สิบเจ็ด ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับผม ไปกันครับ อุโมงค์ผาเสด็จหินลับ ยังไม่มีกำหนดเปิดใช้บริการ รอกรมควบคุมมลพิษ รีเช็คให้ชัวร์อีกรอบ ก่อน comeback เปิดให้ขบวนรถไฟใช้บริการอีกครั้ง หลังเจอปัญหาฝุ่นตลบภายในขบวนรถโดยสาร ทำให้ประชาชนได้รับผลกระทบ รฟท.เช็คเองเบื้องต้นไม่มีควันไม่มีฝุ่นไม่มีกลิ่นแล้ว ค่าเกณฑ์ปกติ การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.ได้ดำเนินการทำความสะอาดภายในอุโมงค์ผาเสด็จ และอุโมงค์หินลับเรียบร้อยแล้ว โดยไม่มีฝุ่นจากขี้ปูนซีเมนต์แล้ว พร้อมกันนี้ได้ทดสอบเดินขบวนรถเสมือนจริงเข้าภายในอุโมงค์ เพื่อทดสอบควัน กลิ่น รวมทั้งตรวจสอบความพร้อมและปัญหาต่างๆ ตลอดจนความปลอดภัยก่อนเปิด เบื้องต้นพบว่าไม่มีควันเสียเครื่องยนต์ของรถไฟ ไม่มีฝุ่นและไม่มีกลิ่นแล้ว ซึ่งจากการวัดค่ามลพิษ พบว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติ ไม่เกินค่ามาตรฐานที่จะส่งผลกระทบต่อผู้โดยสารเหมือนก่อนหน้านี้ ดังนั้นจะไม่ทำลายสุขภาพของผู้โดยสารที่ใช้บริการอย่างแน่นอนนะครับท่านผู้ชม รายงานข่าวแจ้งว่า ขณะนี้การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.อยู่ระหว่างการประสานงานกับกรมควบคุมมลพิษ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้เข้ามาตรวจวัดค่าฝุ่นและค่ามลพิษภายในอุโมงค์อีกครั้ง เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจและความปลอดภัยในการใช้บริการแก่ผู้โดยสารอย่างแท้จริง คาดว่ากรมควบคุมมลพิษจะเข้ามาตรวจสอบประมาณเดือนตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ส่วนจะเปิดเดินขบวนรถเข้าภายในอุโมงค์ผาเสด็จและอุโมงค์หินลับได้เมื่อใดนั้น เวลานี้ยังตอบไม่ได้ ต้องรอผลการตรวจสอบจากกรมควบคุมมลพิษก่อน ทั้งนี้หากพบว่าค่ามลพิษอยู่ในเกณฑ์ปกติก็จะสามารถเปิดบริการได้ทันที ขณะเดียวกันก็เร่งดำเนินการแก้ไขประแจทั้งสองข้าง เพื่อให้การเดินรถความปลอดภัยจะแล้วเสร็จเร็วๆนี้นะครับท่านผู้ชม รายงานข่าวแจ้งอีกว่า กรมการขนส่งทางรางหรือขอรอได้เสนอให้เปิดเดินขบวนรถเข้าอุโมงค์เฉพาะขบวนรถปรับอากาศก่อน ซึ่งประเด็นนี้ต้องพิจารณาในภาพรวมอีกครั้งว่า หากแยกกันเดินรถระหว่างขบวนรถปรับอากาศเข้าอุโมงค์กับขบวนรถร้อนไม่เข้าอุโมงค์และไปใช้เส้นทางเดิมจะส่งผลกระทบต่อการเดินรถเส้นทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือในภาพรวมหรือไม่ แต่ทั้งนี้คงต้องรอผลการตรวจสอบจากกรมควบคุมมลพิษด้วย หากผลออกมาพบว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติ ก็ไม่มีความจำเป็นที่ต้องแยกเดินระหว่างขบวนรถปรับอากาศและขบวนรถธรรมดา โดยการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.จะให้ทุกขบวนกลับมาเดินรถในเส้นทางทางคู่ทั้งหมดนะครับท่านผู้ชม สำหรับอุโมงค์ผาเสด็จและอุโมงค์หินลับ อยู่ในโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายตะวันออกเฉียงเหนือหรือสายอีสาน ช่วงมาบกระเบาถึงชุมทางถนนจิระ โดยอุโมงค์ผาเสด็จเป็นอุโมงค์ที่ยาวที่สุดในประเทศไทย มีระยะทาง ห้าจุดสี่ กิโลเมตร ซึ่งการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.ได้เปิดให้เดินรถเข้าใช้บริการเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด เป็นวันแรก แต่ปรากฏว่าเมื่อขบวนรถไฟวิ่งเข้าภายในอุโมงค์ กลับมีฝุ่นตลบเข้ามายังห้องผู้โดยสารพัดลมชั้นสาม ทำให้ผู้โดยสารภายในขบวนรถไฟได้รับผลกระทบ จากนั้นได้มีการทำความสะอาดอุโมงค์และมีแผนเปิดให้บริการอีกครั้งในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด ซึ่งตรงกับวันแม่นะครับ แต่ก็ไม่สามารถเปิดให้บริการได้ เนื่องจากยังพบว่าค่าฝุ่นและค่ามลพิษยังเกินค่ามาตรฐานจะส่งผลกระทบต่อผู้โดยสารได้ อาทิ แสบตาและระคายคอ นอกจากนี้ยังพบว่าประแจทั้งสองข้าง ซึ่งเป็นจุดที่สับรางรถไฟให้เกิดการเปลี่ยนทิศทางยังไม่เรียบร้อยดีด้วยนะครับ ซึ่งเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยจึงต้องเร่งแก้ไขให้เรียบร้อย เพื่อให้กลับมาเดินรถเข้าภายในอุโมงค์อีกครั้งในเดือนกันยายน สองห้าหกเจ็ด แต่จนปัจจุบันก็ยังไม่สามารถเข้าใช้ภายในอุโมงค์ดังกล่าวได้นะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นข่าวสารล่าสุดนะครับ เกี่ยวกับการเดินรถไฟภายในอุโมงค์ผาเสด็จและอุโมงค์หินลับนะครับท่านผู้ชม คำตอบก็คือยังไม่มีการให้บริการในช่วงนี้และก็จะรอต่อไปนะครับ ประมาณเดือนตุลาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ ทางกระทรวงที่ตรวจสอบนะครับ จะเข้ามาตรวจสอบค่ามลพิษภายในอุโมงค์หรือค่าฝุ่นนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้หากท่านชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel47 ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใด หรืออ่านไม่คล่องตรงไหนก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ช่อง Kowitchanel47 ขอขอบคุณครับ